เพื่อนๆครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นนานกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในแถบภาคอีสาน เกี่ยวกับหญิงสาวที่กลายเป็นปอบ คุณนันได้ฟังเรื่องนี้มาจากคุณลุงของเขาว่าเมื่อสมัยนั้น ในหมู่บ้านที่คุณลุงอาศัยอยู่นั้น มีหนุ่มชื่อสมาน เขาได้จีบและคบหากับสาวในหมู่บ้านเดียวกัน ชื่อสายหยุด เธอมีหน้าตาสะสวย ทำให้หนุ่มๆในหมู่บ้าน จีบเธอหลายคนครับ สมานเขากลัวว่า หนุ่มคนอื่นๆจะแย่งเธอไป สมานจึงพาสายหยุดหนี แม่ของสายหยุดรู้เธอโกรธมาก และอาฆาตแค้นกับสมาน แม่ของสายหยุดจึงทำพิธีทางไสยศาสตร์ เพื่อที่จะให้ปอบคอยคุ้มครองสายหยุด และให้นำสายหยุดกลับมาที่บ้าน ถึงแม้สมานกับสายหยุดจะรักกันมากแค่ไหน แต่แม่ของสายหยุดก็ไม่เห็นด้วยที่ลูกสาวจะรักกับสมาน เพราะเธอคิดว่าสมานไม่เหมาะสมกับลูกสาวของเธอ เพราะแม่ของเธอต้องการที่จะให้แต่งงานกับชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่มีฐานะดีกว่าสมาน แต่สายหยุดกลับเลือกสมาน ทั้งสองคบหากันมานาน โดยแม่ของสายหยุดไม่รู้เรื่องเลย สมานได้สัญญากับสายหยุดว่าจะปกป้องสายหยุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สมานจะดูแลไม่ให้ลำบาก ทั้งสองได้หนีออกจากหมู่บ้านนั้นไป เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยความรักที่มีอิสระ แต่กลับกลายเป็นสิ่งที่ต้องเจอกับปัญหาที่พวกเขาไม่เคยคิดมาก่อน จากที่แม่สายหยุดได้ทำไสยศาสตร์ไว้ แม่ของสายหยุดเมื่อรู้ว่าลูกสาวหนีไปกับสมาน เธอทั้งโกรธและเสียใจ เธอไม่ยอมให้สมานพาลูกเธอไปได้ง่ายๆ ในความโกรธแค้นนั้น เธอจึงหันไปพึ่งพาวิญญาณ และไสยศาสตร์เพื่อที่จะลงโทษสมาน เนื่องจากแม่ของสายหยุดเป็นคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์และวิญญาณ วันนั้นแม่สายหยุดไปหาหมอผีในหมู่บ้าน เพื่อทำพิธีสาปแช่ง เธอต้องการให้วิญญาณของปอบมาคุ้มครองสายหยุด แต่หมอผีได้บอกกับแม่สายหยุดว่า ข้าทำได้ ข้าจะเรียกวิญญาณปอบมาให้ เพื่อที่จะคุ้มครองลูกสาวเจ้า แต่จงรู้ไว้ว่า การใช้วิญญาณนี้จะมีผลที่จะต้องแลกกัน หากนางไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ นางก็อาจจะกลายเป็นปอบเสียเอง แม่สายหยุดฟัง และยอมรับคำสาปนี้ ด้วยความหวังว่าจะทำให้สายหยุดกลับมา เมื่อเวลาผ่านไป หลังจากที่สายหยุดหนีไปอยู่กับสมาน สายหยุดเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เธอเริ่มกินอาหารน้อยลงครับ และไม่ค่อยจะพูดคุยกับคุณสมาน เธอเริ่มหายไปในช่วงกลางคืน และกลับมาด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อย มีอยู่คืนหนึ่ง สมานตื่นขึ้นมากลางดึก เขาไม่พบสายหยุดนอนอยู่ข้างๆ เขาจึงรีบออกตามหาครับ แต่ในที่สุด เขาก็ไปพบเธอ นั่งอยู่ในป่าหลังบ้าน กำลังกินซากสัตว์ที่ตายแล้วครับ สมานเห็นแล้วตกใจมาก พูดกับตัวเองเสียงสั่นๆ สายหยุด เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าเป็นอะไร สมานกลัวสายหยุดจะเห็นจึงรีบกลับมาที่บ้าน และก็ไม่พูดจาอะไร เพราะเขารู้ว่าความรักที่เขามีต่อสายหยุดยังคงมีอยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ เป็นสิ่งที่เกินกำลังของเขาที่จะช่วยได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาครับ สมานเริ่มกลัวสายหยุดมากขึ้น เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเธอทุกวัน จากหญิงสาวสวยที่เขารัก กลายเป็นปอบที่โหยหิวทุกคืนครับ เขาพยายามหาวิธีช่วยเธอ แต่ก็ไม่เป็นผลครับ สมานตัดสินใจไปที่วัดเพื่อไปขอคำปรึกษาจากพระอาจารย์ เขารู้สึกว่าการอยู่กับสายหยุดนั้น กลัวว่าสักวันจะเกิดอันตรายกับตัวเขา เขาไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว ภรรยาเขากลายเป็นปอบ เขากลัวว่าถ้าเขาอยู่กับนางต่อไป จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ พระอาจารย์ได้บอกกับสมานว่า เจ้าต้องเลือกทางเดินของเจ้าเองแล้วล่ะ หากเจ้าไม่สามารถอยู่ร่วมกับนางได้ เจ้าก็ต้องตัดสินใจบวชซะ เพื่อป้องกันไม่ให้กรรมเก่าติดตามเจ้าอีก คุณสมานจึงบอกพระอาจารย์ว่าขอเวลาตัดสินใจก่อน และหลังจากวันนั้นผ่านไป สมานสังเกตสายหยุดว่าเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆอีกแล้ว เขามักจะหาข้ออ้างออกจากบ้านในตอนกลางคืน แต่สมานไม่กล้าปฏิเสธ เขาพยายามหลีกเลี่ยงที่จะอยู่กับภรรยาในช่วงดึก เพราะว่ากลัวว่าเธอจะกลายเป็นปอบ และมาทำร้ายเขา สมานทนไม่ได้แล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเขาจึงไปที่วัด ไปเล่าให้พระอาจารย์ฟังอีก พระอาจารย์นั่งฟังแล้วสีหน้าเคร่งขรึม ขณะที่สมานพูดถึงเหตุการณ์ที่เขาเห็นภรรยากลายเป็นปอบ และกินซากสัตว์ พระอาจารย์ได้พูดเสียงหนักแน่น ความกลัวที่เจ้ามีอยู่ในใจอาจเป็นผลมาจากกรรมของเจ้าเองที่เคยทำไว้ในอดีต แต่หากเจ้ารู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ร่วมกับภรรยาได้ เจ้าคงต้องหาที่พึ่งทางธรรมแล้วล่ะ สมานฟังคำแนะนำของพระอาจารย์เริ่มคิดหนัก เขาต้องการหลีกหนีจากความกลัวนี้ แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปดี เขาจึงกลับมาทบทวนอีกครั้ง มีอยู่คืนหนึ่ง สายหยุดได้ออกไปนอกบ้านในช่วงกลางดึก สมานตัดสินใจว่าเขาไม่สามารถจะอยู่กับเธอได้อีกต่อไปแล้ว เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า รีบเก็บของไปที่วัดทันที เมื่อสมานมาถึงวัด เขาตัดสินใจขอบวชเพื่อหลบหนีจากความกลัว คุณสมานพูดกับพระอาจารย์ด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าผมตัดสินใจบวชแล้วครับ พระอาจารย์พยักหน้าเห็นด้วย จึงรับสมานบวชเป็นพระใหม่ เพื่อหาความสงบ สมานรู้สึกเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อย บางสิ่งจากความกลัวที่เขาแบกไว้มานาน แต่ถึงแม้สมานจะบวชเขาก็ยังคงฝันร้าย ถึงถึงสายหยุด และเห็นภาพเธอกลายเป็นปอบอยู่ตลอด สมานได้นั่งสมาธิในกุฏิ ขณะที่เกิดความเงียบสงบ เขาได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ เสียงนั้นดูคล้ายๆกับเสียงของสายหยุด พูดออกมาว่าจะหนีข้าไปไหน สมานสะดุ้งจากการนั่งสมาธิ ใจเขาเต้นแรงมาก เขามองไปรอบๆกุฏิ แต่ก็ไม่เห็นมีใครอยู่ตรงนั้น เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวที่กลับมาอีกครั้ง ราวกับว่าวิญญาณของสายหยุดยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ แม้ว่าเขาจะอยู่ในร่มกาสาวพักแล้ว สมานนั่งอยู่ในกุฏิ เขามองออกไปข้างนอกหน้าต่าง ในความมืดและความเงียบสงบ เขารู้ว่าวิธีเดียวที่จะหนีจากความกลัวนี้ได้ ก็คือต้องเผชิญหน้ากับมันแล้วล่ะ หลังจากสมานบวชได้ไม่กี่เดือน เพื่อนบ้านแถวนั้นได้เล่าให้ฟังว่า สายหยุดเริ่มมีอาการทรุดโทรมลง เธอพูดถึงสมานอยู่ตลอดครับ เธอแอบเฝ้าคิดถึงเขาอยู่ตลอด ดูเธอมีความเศร้าและความเหงา จนเธอไม่สามารถจะทนได้อีกต่อไปแล้ว บรรยากาศในบ้านของสายหยุดนั้นเงียบสงัด และดูน่ากลัวไม่เหมือนเมื่อก่อน ข้าวของในบ้านรกรุงรัง และเพื่อนบ้านยังเล่าให้ฟังอีกว่า เคยเห็นสายหยุดร้องไห้ น้ำตาเธอหยดลงบนรูปของสมาน สายหยุดคงทนไม่ได้ด้วยความเจ็บปวดนี้ เธอจึงตรอมใจจนกระทั่งเสียชีวิต ในคืนนั้นเอง หลังจากที่เธอเสียชีวิต ข่าวการตายของเธอเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพูดถึงความเฮี้ยนของวิญญาณสายหยุดครับ หลายคนบอกว่าได้ยินเสียงเธอร้องไห้อยู่ในยามค่ำคืน บางครั้งเห็นเธอเดินเตะๆไปมาตามทางในหมู่บ้านครับ ชาวบ้านเริ่มรู้สึกไม่สบายใจและหวาดกลัวกันมากขึ้น บางคนถึงขั้นย้ายออกจากหมู่บ้าน เพราะไม่สามารถจะทนกับบรรยากาศลึกลับที่น่ากลัวนี้ได้ และมีอยู่คืนหนึ่งครับ ชายสองคนกำลังเดินกลับบ้าน ผ่านบ้านของเธอ หลังจากกลับจากการทำนา ทั้งคู่เดินผ่านบ้านร้างของสายหยุด บรรยากาศเงียบ และเย็นละเยือก จนเขาทั้งสองคนลุก เขาได้พูดกันเบาๆว่า บ้านสายหยุดที่เขาลือว่าเฮี้ยนใช่ไหม เขาว่ากันว่าเห็นวิญญาณเธอเดินอยู่แถวนี้ประจำ อย่าไปมองนะ เดี๋ยวจะเจอ ทั้งคู่จึงรีบเดินผ่านไปอย่างเร็ว แต่กลับมีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากในบ้าน เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ด้วยความเศร้าและตกใจ และได้ยินเสียงคำว่า พี่สมานทิ้งข้าไปทำไม หลายๆครั้ง ทั้งสองจึงรีบวิ่งหนีออกไป และหันกลับมามอง ปรากฏว่าเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้าน เธออยู่ในชุดขาว ผมยาวยุ่งเหยิง เงานั้นค่อยๆก้าวมาช้าๆจากบ้าน ทั้งสองรีบวิ่งหนีไปด้วยความกลัว ในขณะเดียวกันที่วัด สมานซึ่งบวชอยู่ ก็ได้รับข่าวเรื่องราวการเสียชีวิตของสายหยุด และการที่เธอเป็นผีเฮี้ยนหลอกหลอนชาวบ้าน เขารู้สึกผิดและเสียใจอย่างมากที่ทิ้งเธอไว้เบื้องหลัง สมานพูดกับตัวเองเบาๆว่า สายหยุด ข้าไม่เคยคิดว่ามันจะจบลงแบบนี้เลย พระอาจารย์ได้เดินมาหาสมานและพูดด้วยน้ำเสียงสงบว่า เจ้าต้องทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น วิญญาณของนางยังคงติดอยู่ในโลกนี้ เพราะความผูกพันกับเจ้า การที่เจ้าหนีไปไม่ได้ทำให้นางพ้นทุกข์หรอก เจ้าต้องทำบุญอุทิศให้แก่นางเพื่อปลดปล่อยนาง ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ สมานฟังคำพูดของพระอาจารย์ด้วยความเศร้า เขารู้ว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้สายหยุดต้องทุกข์ทรมาน และกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยน สมานพูดกับตัวเองว่าข้าจะทำบุญอุทิศให้เธอ เพื่อให้เธอไปสู่ที่ที่ดีกว่า สมานจึงตัดสินใจทำบุญใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สายหยุด โดยมีชาวบ้านมาร่วมทำพิธี เพราะทุกคนต่างหวาดกลัวที่ผีสายหยุดยังคงหลอกหลอนอยู่ ในขณะที่สมานนั่งทำบุญอยู่ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างรอบๆตัว เหมือนว่าวิญญาณของสายหยุด ยังคงอยู่ใกล้ๆตัวเขานั่นเอง สมานพูดเบาๆว่าสายหยุดข้าขอโทษ ข้าขอให้เจ้าไปสู่ที่ที่ดีกว่า หลังจากนั้นพิธีทำบุญเสร็จสิ้น บรรยากาศรอบตัวดูเบาลง ความรู้สึกเงียบสงบเกิดขึ้นในหมู่บ้านอีกครั้ง เพื่อนๆครับ เรื่องนี้คุณเคนเขาเจอมากับตัวเอง เขามาเล่าให้เราฟังว่า ตอนนั้นก็เป็นนักร้องนำวงวงหนึ่ง เขาได้มาแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดกำแพงเพชร ผ่านมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปี หลังจากที่คุณเคนแสดงคอนเสิร์ตเสร็จ เขาได้เข้ามาพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง อยู่ในตัวเมืองจังหวัดกำแพงเพชร เขาได้จองไว้สองห้อง นักดนตรีหนึ่งห้อง เขาขอพักคนเดียวหนึ่งห้อง เพราะคุณเคนชอบนอนคนเดียว จะได้มีเวลาเป็นส่วนตัว ห้องที่เขาพักคืนนั้น เขารู้สึกว่าภายในห้องดูอึดอัด และมีกลิ่นอับแปลกๆ เวลาขณะนั้นประมาณตีสอง ห้องเงียบมากจนได้ยินเสียงแอร์และเสียงลมหายใจของตัวเอง คุณเคนรู้สึกกังวลและกลัว เขาพยายามใช้เสียงเพลงจากโทรศัพท์กล่อมให้หลับ แต่ทำยังไงก็ไม่หลับ เพราะเขามีความรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เข้าห้องมาครั้งแรกแล้ว มันเหมือนมีสายตาจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา และขณะนั้นคุณเคนกำลังจะเคลิ้มหลับ เขากลับได้ยินเสียงเพลง เป็นเพลงบรรเลงเศร้าๆ เหมือนกับดังมาจากข้างห้อง เขาได้สะดุ้งและรีบลุกขึ้น เดินไปแนบหูฟังกับผนังห้อง คุณเคนพยายามฟังเสียงเพลงนั้น เขาต้องตกใจครับ เพราะว่าเพลงที่เขาได้ยินนั้นเป็นเพลงของเขาเอง แต่ฟังแล้วเศร้ากว่าปกติที่เขาร้องครับ และเหมือนกับรู้ว่าคุณเคนแอบฟังอยู่ ทำให้เสียงเพลงนั้นค่อยๆแผ่วเบาลง จนเงียบไปครับ ทำให้ห้องเงียบเหมือนเดิม คุณเคนมีความรู้สึกวังเวงมากขึ้น เพราะเขาอยู่คนเดียวด้วย หลังจากนั้นเขาก็นอนไม่หลับทั้งคืนครับ วันรุ่งขึ้นคุณเคนได้เช็คเอาท์และรีบเดินทางไปอีกจังหวัดหนึ่ง เพื่อไปแสดงคอนเสิร์ต เขาต้องใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงครับ ระหว่างที่ขับรถไปนั้น เสียงเพลงดังขึ้นในรถครับ เป็นเพลงเดียวกันกับเพลงเมื่อคืนนี้ ทำให้คุณเคนถึงกับขนลุก เขามองภายในรถ ก็ไม่รู้ว่ามันดังมาจากไหนครับ แม้จะปิดวิทยุแล้ว เสียงเพลงนั้นก็ยังดังอยู่ ขณะนั้นก็เริ่มมืดครับ คราวนี้เสียงเพลงได้ดังมาจากหลังรถ คุณเคนมองกระจกหลัง ก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ เขาพยายามเร่งความเร็วของรถ เพื่อที่จะหนีเสียงเพลงนั้น แต่เสียงเพลงก็ตามมาทุกระยะที่ขับรถ คุณเคนตอนนั้นรู้สึกกลัวมากครับ เขาจึงหาปั๊มน้ำมันเพื่อจะแวะพัก เขาเห็นปั๊มน้ำมันเขาจึงรีบเลี้ยวรถเข้าไป เมื่อรถจอด เขารีบโทรศัพท์หาเพื่อนทันที และเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เพื่อนฟังครับ เพื่อนก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน แต่ก็ได้แนะนำให้คุณเคนสวดมนต์ และขอสิ่งนั้นอย่ามารบกวนเขา และบอกไปว่าจะทำบุญกรวดน้ำไปให้ หลังจากที่คุณเคนทำตามแล้ว ก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงนั้นอีกเลยครับ คืนนั้นระหว่างการแสดงครับ คุณเคนก็ร้องเพลงตามปกติ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เขาได้รับกระดาษโน้ตจาก เอฟ ซี ของคุณเคนครับ ในโน้ตนั้นได้เขียนไว้ว่า น้องจูนที่เป็น เอฟ ซี ได้เสียชีวิตแล้ว คุณเคนตกใจมากครับ เพราะน้องจูนนั้น คุณเคนจำได้ตลอด เธอจะไปดูทุกที่ที่คุณเคนแสดงคอนเสิร์ตครับ ในโน้ตนั้น บอกว่าน้องจูนประสบอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ เธอถูกรถยนต์ชนครับ ที่คุณเคนรู้สึกกับน้องจูน เพราะว่าคุณเคนเป็นกำลังใจให้น้องจูน ในการดำเนินชีวิตและการเรียน น้องจูนเคยบอกว่าเสียงเพลงของคุณเคนเพราะทำให้น้องจูนยังหลงใหลน้ำเสียงของคุณเคนด้วย เพลงของคุณเคนนั้นกินใจ และยังมีเนื้อหาที่ให้กำลังใจด้วย ทุกครั้งที่มีการแสดง น้องจูนจะเดินทางไปดูคอนเสิร์ตอยู่ตลอด ในบันทึกของน้องจูนนั้นจะเต็มไปด้วยเรื่องราวความทรงจำและความรู้สึกที่ดีที่มีต่อคุณเคนครับ ในยามที่เธอท้อแท้น้องจูนจะเปิดเพลงของคุณเคนฟัง เสียงเพลงนั้นทำให้เธอมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิต ทำให้คุณเคนรู้สึกเศร้าใจ ที่เป็นเพราะคอนเสิร์ตของเขา ทำให้น้องจูนต้องเสียชีวิต หลังจากคุณเคนแสดงคอนเสิร์ตเสร็จ ได้มาทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับน้อง เพื่อให้น้องจูนไปสู่ภพภูมิที่ดีต่อไป